แต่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 ด่านเชี่ยอีกแล้วไอ้ตายเถอะ นะ อีกแล้วเหรอครับ ด่านนี้ดิโอ้โหที่จุกมันน้อยน้อยคือไม่ไปด่านอื่น <laughs> ด่านมีตั้งเยอะแยะ เฮ้ยมันเจอแต่ด่านนี้ครับเอาแล้วชะตากรรมผมคงไม่แคล้วที่จะเป็นปุ๋ยแน่ๆเลย ว่าไงพี่ พี่จะจุกฝั่งโน้นเหรอผมจะจุกฝั่งนี้เอาดิจุกได้เทพกว่า เอาแต่บางทีก็ไม่ถึงอะ skill ไม่พริ้วพอ ตอนนี้สี่คนเนี่ยเข้ามาแล้วก็อีกห้องเนี่ยผมเห็นเขาเล่นอยู่เนี่ยมีอยู่สิบแปดคนนะฮะกำลังมันๆกันเลยแหละผมคิดว่านะ เราจะหาที่จุกตรงไหนเดียวที่มันปลอดภัยอ่ะ เอ้ยปืนไม่ต่อยไม่ต่อยล้อเล่นนะดูไม่ต่อยหรอกไม่ต่อย ไม่ต่อย อ่ะซ้อมก็ได้คิดว่ากูเป็นยุงตามได้แดกเอง นำนำนำ
Hello?
ฮัลโหลเห็นไหมผมไม่ต่อย
Hello?
คนดีขนาดนี้ นะนายไว้ใจเราได้เราไม่ต่อยแย่งปืนเลยหรอกมึงอย่าเผลอนะมึง อย่าเผลอเชียวนะ เอ้ยแอบส่องมันก่อน รอจะ <laughs> ต่อยแย่งปืนด้วยเลยเราเล่นเราเล่นแหมเราไม่ไม่ <laughs> ล่วงเฉยเลยสู่พระสุธาตอนนี้เจ็ดคนแล้วนะฮะโอเค นี่ไงกำลังดี มาเลยครับมาเลย ไม่โหวตนะมันมีคนบอกว่าโอเคคุณโหวตเลยไหม ไม่โหวต
Hi hi
เจ็ดคนไม่นุกเออเอออันนี้ผมเปิดเสียงอยู่นะ อาจจะมีคนไทยเล่นด้วยก็ได้ครับ <laughs> กูกูจะเปิดไมค์คุยด้วยอีกดีหรือเปล่าเนี่ย คือไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเจอพวกเกรียนๆดัดเสียงแป๊บหนึ่ง
พี่ไปครับ
ดีครับ มีคนไทยหรือเปล่า
สวัสดีครับ เฮ้ย เออไม่มีอะไรครับ
อ๋อไม่มีหรอกครับ ดัดเสียงกูจะตายเพราะดัดเสียงนี่แหละปิดจมูกขาดอากาศ
Hello?
เอาที่แน่คือมีคนไทยคนหนึ่งนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ เอาเป็นว่าจุกที่เดิมแล้วกันตรงนี้เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่ไปมาอีกแล้วเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยพี่ไปวะ หรือเปล่าวะ
ทำไมจำจำกูได้อีกแล้วเหรอ
Follow me.
นี่กูดัดเสียงสุดชีวิตแล้วนะ ดัดจนจะขาดอากาศตายแทนแล้วด้วย ยังจำได้อีก เอาเป็นว่าเราเราจะพยายามเอ่อไปตรงนู้นก่อนครับ
ไม่ ทำไมชื่อแปลกๆครับ
ชื่อใครเหรอครับ
เป็นชื่อพี่อะครับ
อ๋อ ชื่อเอ่อ
กัด อะไรก็ไม่รู้ครับ
อยากมีเอกลักษณ์ในตัวเองครับ เฮ้ยเขาให้ปืนนะ เดี๋ยวนะ นาย drop ปืนแล้วนายก็ อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เป็นไรเออให้ก็ได้จะดีหรอ
แล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยครับ
เป็นหวัดครับ <coughs> เอาแม่เอาคืนไปเถอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว sorry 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 <laughs> จะทิ้งปืนเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อกด V ขอโทษขอโทษขอโทษ นี่นี่ทิ้งไปละ กดผิดขอโทษนะนายไม่ได้ตั้งใจ เราไม่รู้ว่าทิ้งปืนปุ่มไหน sorry sorry ตอนนี้สิบคนแล้วนะครับเจ๋ง อ่านายให้ปืนเราเหรอนายเป็นยุงเราจะเป่ากระบาลนายคนแรกเลยเนาะ ถ้านายพร้อมที่จะตายก็ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเออเราเป็นยุงนายก็จะตาย <laughs> ยังไงนายก็จะตายแหละถ้ามึงเป็นยุงกูก็ยิงมึงถ้าเกิดกูเป็นยุงกูจะแดกมึง เอาเป็นว่ายังไงก็ตาย เอาปืนเป้าปืน ไม่เอาเหรอเอ้ยมันมีเป้าเลยครับทำไมมันมีเป้าเนี่ยรอบนี้ นาย เอาลงเฉยเลยไม่เอาปืนเหรอไม่เอาก็เสร็จกูทั้งนั้น ขอแน่ มีเป้าแล้วด้วยนะครับ เฮ้ยนายมาจุเลยตรงนี้ตรงนี้ คนนี้เหมือนจะเอ้ยคนนี้คุ้นๆแฮะ เหมือน เคยเจอหรือเปล่าวะเล่นแมตช์ไหนสักแมตช์หนึ่งไงคนนี้คุ้นคุ้นคุ้น แต่ตอนนี้คือ สิบเอ็ดคนนะครับโอเคสิบเอ็ดคนก็กำลังดีครับกำลังดีเพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปนี่ผมคิดว่าคนไม่น่าจะรอด อ่ะ แม่ง ขอความเห็นใจความเมตตา <laughs> จริงไหม เร็วเข้าเร็วรีบจุกก่อนที่คนจะแย่ง คนจะแย่งปืนนาย แล้ว เออเยี่ยมเยี่ยมอ่าอย่าอย่าร่วงสิ โอ้โหยังมีให้ปืนเฮ้ยร่วงอุ้ยเอาเก็บได้เก็บได้ เอาปืนไหมเอาปืนเอาปืนเอาปืนอ่า เอาปืนป่ะ ให้เนี่ย ถ้าไม่เอาก็โอเค โอเคเสร็จโจรก็ได้สิบสองเอ้ยสิบสองคน เอาละเตรียม <laughs> เล็งกับ เล็งกับบานก่อนละ เตรียมลั่นเอาละสองหนึ่ง ฮ่า เรารอดนะ รอดกันครับรอดกันข้างล่างเป็นยุง ไอ้นี่โดนเด็กดิ ไม่โอ้โหแตก ตรงนี้สามคน
Run!
รันยิงไม่โดนเป้ากูกาก
รัน
อ้าวยิงไม่โดนเลยครับโทษโทษโทษ
Zombie!
นี่แน่นี่แน่ อะไรกันวะครับ เอออ่ะ ไม่ยิงแล้ว ล้อเล่น เออตรงนี้โดนเด็กแล้ว
Follow me. Group up.
เฮ้ยโอเค จุกไป
Run!
รันคนไม่โดนไม่ไม่มึงลงไปเลย ฮึบ ฟึบ อึบไปแล้ว รู้แล้วซอมบี้กูวิ่งอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดามันดูดเลือดด้วยเห็นปลายจมูกมันไหม พร้อมดูดเลือดเลยอะเออ ว้า ไปแล้วด้วยความเร็วสูงสุด เพิ่มเติมคือหาปืนพกอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเอา airdrop กันนะครับเออรอดอีกหรือเปล่าเนี่ย คือถ้าเกิดเอา airdrop ช้าเนี่ยเหมือนเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยโดนแดกครับผมเนี่ยโดนแดกเฉยเลย โหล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  ปืนพกอันนี้ด้วยปืนพกกระบอกใหม่มีอยู่สามนัดเยี่ยมปืนหกนัดกูไม่เอากูเอาสามนัดซะงั้น ฮึบอืมมันเป็นรอยฮะมันเป็นปืนเริ่มต้นซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยแรงด้วย นะพอยิงตั้งหลายนัดมันก็ไม่ตายเลยยุงเนี่ยปืนเริ่มต้นคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวยุงตามหลังอ้า ไม่ อย่ามาแดกกู รถกูไม่ขับเป็นไงเฟียวโปกระโดดจุกไปแล้ว มันจะแดกผม airdrop อยู่ฝั่งนู้นสามร้อยเมตรกับรถไฟ อืม ไป airdrop ดีกว่าทั้งนั้นฮึบ เออ เออเอ๊บ ฮึสบริสขี่ฮอไปเลยละกัน ไม่มีน้ำมันอีหอยหลอด โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย มันมาจากไหนวะ วับว้าย ว้าไปแล้ว ทำไม part นี้โดนล่าเร็วจังวะเนี่ย ไปแล้วนี่แหละความเร็วสูงสุด ฮึส จุกไม่ได้ตรงนี้ติดซอก ซอกพอดีเลยครับ มันเป็นซอกตรงนี้มีฮออยู่สองลำเอาไว้เดี๋ยวเป็นทางในฉุกเฉินถ้าเกิดยุงมันมานะ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปืนอันนี้ก็ได้ขอบเขียว reload this เอ็กเค เจ๋ง เจ๋งครับแป๊บหนึ่งครับ แสงขาวครับ มันจะแดกกูเลยเนี่ยไอ้ดอมถูกเปิดอยู่ไปหาเพื่อนๆก่อนดีกว่าอยู่คนเดียวแล้วเสียวตูดจริงๆเลยโดนล่าชิบหายแล้วผมโดนไล่ล่า แล้วตรงนั้นก็หยุดด้วยหยุดการเปิดเอาไว้แสดงว่าน่าจะเอ้ยมีคนไอ้นี่อยู่ครับ บีอิงหรือเปล่าบีอิงอยู่กับบีอิงดีกว่าผมว่ามึงคงไม่ใช่เป็นยุงหรือเปล่าเนี่ย เออไปบีอิงชื่อหายครับแปลกๆแล้วนะ บี บีอิงชื่อไม่หายชิบหายแล้วบีอิงกูโดนแดกแล้วเหรอ บีอิงเฮ้ยยังยังยังมันยังมีเสียงปืนอยู่ อ้าวไม่เนียน อีดอกยสอดแม่งมาวิ่งทำเป็นคนเนียนเลยนะ airdrop เปิดแล้วครับชิบหายแล้วล่วง ยังไม่ใช่น้ำลึกไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ บีอิงบีอิงยิงปืนอย่างนี้บีอิงเป็นคนแน่นอนนะครับ เอ๊แต่ว่าปืนพกขอหาขอบเขียวก่อนได้ไหมหาหา ขอบเขียวขอบเขียว ขอบเขียวอึ๊บเติมโหลด้วย ตอนนี้ airdrop ถูกเปิดอยู่นะฮะเจงครับเจงเจงอันนี้ก็คนเฮ้ยแสงขาวอีกแล้ว อะไรวะ ทุกที่ที่ฉันไปอ่ะมันต้องมีไอ้พวกยุงเสงเครงอยู่ตลอดเลย อึ๊บอึ๊บเออ ขอขอบเขียวได้ไหมโอ้โหสไน ให้ตายเยอะ ปืนพก airdrop เปิดได้ครึ่งทางก็หยุดเปิดเลยครับแสดงว่าน่าจะ ไม่ไหวกับการโดนแดกใช่ไหมเขาก็เลยสละ ว้าไม่มีเขาพกขอบเขียว เฮ้ย airdrop ถูกเปิดต่อแล้ว แกจะมันช่างกล้าหาญชาญชัย มันเป็นกำลังใจให้นะไปช่วยดีไหม ผมว่ายุงมันไม่น่าจะ กูยิง test ก่อนเลยไอ้ซอมบี้เนี่ยไอ้พวกที่เรียกว่าซอมบี้เนี่ย Follow me no no แสงขาวอีกแล้ว อะไรวะ อยู่ในบ้านด้วย เปิดขึ้นเฮ้ยมีน้ำมัน ว้า <laughs> ยุง บินบินหนีแล้วมึงได้แดกกูหรอก เออ พี่มีหอ ขับไงวะเนี่ย ขับไม่ค่อยคล่องซะด้วยหอ ตอนนี้มีคนขึ้นมันไอ้ยาเห็นรถไฟเหาะแล้วแบบไอ้ยาเลยครับ รถไฟเหาะอีกแล้วเหรอ แล้วปืนพกผมยังไม่ได้เลยอะไอ้ขอบเขียวอะ พี่บ้าเราเป็นรถไฟเหาะอีกต่างหาก ซวยแล้วนี่กูบินไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว จอดไงวะเนี่ย ฮัลโหล เออ เดี๋ยวนะ บังคับยากมากเลยวันนี้ ว้าลงมาอย่างนี้แหละ ฮัลโหล my friends สเปรมมาตะฟัก จะอี โอ้ยคนคน people people ไอ้ human human ลั่นใส่กูจังเลยลั่นเล่นเหรอ ไม่เขาลั่นเช็คเฉยๆนะ แล้วก็รู้อยู่ แต่ว่าไม่มีปืนพกขอบเขียวนี่อันนี้ก็เสียวๆเลยครับเพราะว่ามันมีแค่สามนัดไงเนี่ยดูดิ ยิงงี้จะมันหรือเปล่าเนี่ย อย่าว่าอย่าว่าแต่มันเลยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันอ๋อเราอยู่บนรถไฟแล้วแต้มันขึ้นมาตอนแรกนึกว่าใครยิงยุง ไหนอ๋อด้านหน้าด้านหน้า เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่ แตกกระจาย เพื่อนลั่นใส่เฉยเลยตอนนี้ตายไปหนึ่งคนอีกแล้วโอ้ ไม่นะตรงนี้มันอาจจะแอบเดี๋ยวกระโจนมาแน่ๆเลย กูนึกแล้วกูนึก <laughs> ว้ายแสงขาวเฮ้ย เฮ้ยตัวระเบิดด้วยนั่นไงดีที่จุกทันนะเนี่ยอ้าว คนแม่งซิโลลาบเลย โอ้โหปล่อยระเบิดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยชิป หายละ เอ้ยเฮ้ยเพื่อนกูไม่อยู่คนเดียวนะ กูกลัวบนรถไฟเหาะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันคอยบุ้มบั้มใส่อยู่เพื่อนๆต้องมาหน่อยฉันไม่อยู่คนเดียวฉันคนขี้เหงาเหงาหงอยเหงาหอยเอ้ย ถึงแล้วเอาเป็นว่าไปไปต่ออย่างนั้นก็มีอยู่สองคน ช่วยปลอบใจประโลมซึ่งกันและกัน <laughs> ไปละมึงไม่ใช่ มึงมันไม่ใช่เออไม่มีทาง เออไอ้นี่ด้วยแย่งลาดนี่ว่าแล้วก็บุ้ม นี่ไงยิงได้ทีละสามนัดนะหอยหลอดมากปืนเนี่ย ชิบหายแล้วแล้วทำไมยุงเยอะจังวะเนี่ย ยุงเยอะจังวะเนี่ย เออทำไมยุงมันเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าคนน่าจะ เป็นผักกันมาเยอะแล้วเนี่ยผมว่า ตายห่าหมดแล้วแน่ๆเลย เพื่อนๆ ไปเกิดมึงรอชาร์จไกลเชียว มึงก็ด้วยตัวดึง เอออย่าอย่ามาแดกเพื่อนกูเพื่อนกูเหลือได้จากคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยว้าย ขอโทษเพื่อนพอดีฉันไม่เห็น เอ้ย มันดักล้อมหน้าล้อมหลังเลยเอ้ยเอ้ย เพื่อน เพื่อน อ้า โอ้ยตัวระเบิดตบกูหนึ่งดอกแล้วแต่ไม่เป็นไรอ่ะคันๆก็ยังดีกว่าระเบิดอ่ะถ้ามันระเบิดทีนี่หายแม่งสองสามหลอดแน่ๆเลย เติมก่อนอึ๊บ โอ้ยแสงวิบวับมาแล้ว โอ้ยอุตส่าห์เพิ่งเติมมา ตามกูไปอีกเหรอ ตรงนี้มีคนเหลือกี่คนวะเนี่ย เออ โอ้โหห้องเยอะ ห้องเยอะแบบนี้แสดงว่ายุงน่าจะสี่ห้าตัวอย่างน้อยๆเลย อย่างน้อยๆสี่ห้าแน่ๆ เออจะจะไม่เฮ้ย ไม่มีปืนพก หอบเขียวยิงแล้วยิงได้ทีละสามนัดโคตรขัดใจว่าย วงมาอีกแล้ว วงบีบวงบีบ เออไอ้โวนี่แหละไอ้โวโว ลูโวลูโอ้ย แสงขาวไม่ขึ้นแหมเนียนเนียนเนียนเชียว ชิปหายแล้วแยกไม่ออกอะตอนนี้ ขึ้นรถไฟเหาะก่อน รถไฟเหาะก่อน เอ้ย ไม่ขึ้นอีก ชิปหายไอ้เวที่ จะเด็กกู โอ้ย ว้ายพวกรีโหลดอยู่ หยุด ว้า ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เป็นคน ไม่ใช่มึงเป็นยุงไม่ใช่คน มันเป็นคนไม่ใช่คน ไปแล้วอ่าหลังท้ายมันจะรอเด็กกูแน่ๆเลือดลดแล้วด้วย เออ เออ มันเจ็บปวด เออ พกไม่มีดีเท่าไหร่เลย ไม่ ยังไงก็ได้ แต่อย่าจับกูโยนลงไป อย่า อย่าจับกูโยน มึงจะเอากูยังไงก็ได้ แต่อย่าจับกูโยนลงเหว เออ โอ้ยวงบีบไม่ เช็ดแมน เช็ดแมน โอ้เช็ดโอ้ my fucking god จับกูแล้วอ่ะ นั่นไงกูนึกแล้วว่ามึงจะโยนกูตรงนี้ อือหือ โอ้โหเติมไม่ได้แล้วด้วย นะครับและปืนพกผมมีแค่สามนัดฮะ อ่า เอาให้อร่อยไหม ยิงชูไม่ไป เนี่ยผมบอกแล้วปืนต้องหาขอบเขียวอะ อืม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ กูขึ้นมาได้แล้วอย่าจับกูโยนอีกแล้วแกนไม่ไหวแล้วโอ้โหโลโลหายไปแล้วด้วย โอ้ยกูสาขึ้นมา จากปากขอบเหว ให้เบานี่ ให้เบานี่นายอ่ะ งั้นกูไปรอด้านหน้าก็ได้เออ อืมวงบีบแรงซะด้วยตอนนี้ ไม่น่ารอดแล้วมั้งอ่ะ โอ้โห แสบร้อนผิวหนัง แสบร้อน <laughs> เหมือนโดนยันผีมีคนอยู่บนสองคนกูตายกับ airdrop อีกแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่โคตรเกลียดเลยตรงปากเหวเนี่ย โอ้ยตูดรัวๆ ไม่น่าจะทันแล้ว แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงแน่ ไม่ใช่มึงแน่ที่จะฆ่ากู อย่างน้อยวงวงเท่านั้นที่จะฆ่าฉันได้ แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์นั่นเอง ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ตายกับวงบีบแบบดีกว่าให้ไอเวนนี่ดูดเลือด ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคน <laughs> อยู่รอดอยู่คนเดียว คนเดียวเหรอเอ็งไม่รอดหรอกตรงนี้ตรงนี้มันคือจุดลานประหารของมนุษย์ดีๆนี่เองไหนวะโอ้โหยังอุตส่าห์รอด เอ็งนี่มันดวงดี โดนดูดปล่อยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออนับว่าเป็นการปล่อยที่ฉลาด แต่ว่า ยังไม่ฉลาดพอต้องเอาไปปล่อยลงน้ำมันกำลังจะปีนขึ้น วุ้ย แกนี่มันไวอย่างกระริงไงแอวยุงขึ้นบันไดไม่ได้เหรอมึงมีมือไม่ใช่เหรอโดนดูด <laughs> นี่โดนดูดปล่อยกันแล้วดูเลือดมานะเลือดมันเหลือหลอดเดียว เฮ้ยตบเอาก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องดูดหรอกปล่อยเลยตบ ตบ ศพนี้ต้องเป็นของฉันเรียบร้อยเฮ้ยโดนหนึ่งทีแล้วไม่ตายมันไม่ตายไม่เอามานี่แกจะปล่อยไม่ได้ โอ้โหยังอุตส่าห์ฝืน ฝืนไปน้องฝืนไป ฉันรู้ว่าแกเจ็บใจอ่ะ แต่แกต้องอย่าให้ยุงแดกแก โดนดูดิ เออทรมานเนอะ ฮึบ เฮ้ย เออ last shot the last woman โอ้โห achievement ปลดล็อกเลย นี่ครับ อืมฆ่าไปสิบแปดตัวฆ่าคนอีกหนึ่ง เจ๋ง last woman ว่ะ achievement ปลดล็อกเลยเมื่อกี้ เล่นมาตั้งนานเออโอเคก็โอเคผมก็สลับเกมเอ่อ Zombie Escape part นี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ